ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง Cookie Land Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop สวัสดีครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับผมก็จะจับนะครับ Drogba นะครับในร่างที่แจกฟรีนะครับอยู่ใน Daily Game นั่นเองนะครับทุกคนนะผมก็เปิดได้เป็นตัวที่สองแล้วนะครับของฟรีนะครับเนี่ย ผมก็ ว่าจะไม่เล่นแล้วนะครับทุกคนนะก่อนหน้านี้ก็เปิดได้นะครับนี่ครับอีกหนึ่งตัวครับทุกคนนี่ โอ้โหตึงๆแบบนี้ไปเลยครับสองตัวนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ใส่ booster นะครับนะผมก็อัพเป็นแบบ auto นะครับทุกคนนะสำหรับ Drogba ในร่างนี้ก็สูงร้อยแปดสิบเก้าเลยนะครับอายุสามสิบหกแล้วนะครับทุกคนผมเล่นไปสามนัดยิงไปสามประตูนะก็ถือว่าโอ้โหทั้งแข็งทั้งใหญ่ทั้งคมยิงแรงนะครับกระโดดดีมงดีครับครบเครื่องนะในศูนย์หน้านะครับก็เป็นสไตล์ box นะครับ Fox in the box นะครับทุกคนเป็นสไตล์กองหน้าตำแหน่งเดียวเลยนะครับ Overall Rating นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ boost อะไรนะครับก็หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ เกมรุกนะครับเก้าสิบเก้านะครับถ้าใส่โค้ชอโมรินเข้าไปนะครับหนึ่งร้อยแน่นอนนะครับ ดูครับจบสกอร์ finishing เก้าสิบห้าลูกโหม่งเก้าสิบสามครับฟรีคิกแปดสิบสี่ลูกโค้งนะครับแปดสิบนะ speed อันไม่ได้โดดเด่นมากนะครับยิงแรงครับทุกคนเก้าสิบเอ็ดเลยนะจัมการกระโดดนะครับเก้าสิบติด booster นะครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งครับทุกคนโอ้โหแข็งโป๊กเลยเก้าสิบห้าเลยทีเดียวอ่ะ แล้วก็ booster นะครับผมก็ยังไม่ได้เพิ่มนะสำหรับเมตรที่สองนะครับก็ skill นะครับก็ถือว่าให้มาให้มาค่อนข้างดีนะมี Marseille turn นะครับ heading นะครับ skill chop ยิงไกลนะครับอือหือมา โอ้โหทำชิ่งก็ถือว่ามีครับทุกคนก็เพิ่ม skill ให้ได้นะ อ่าผมจะลองเปลี่ยนโค้ชเป็นอโมรินดูครับ อ่า weak counter นะถ้าเป็นอโมรินครับ weak counter แบบนี้ครับดูค่าพลังกันหน่อย เป็นยังไง นี่ครับหนึ่งร้อยครับสำหรับเกมรุกโอ้โหแจ่มครับทุกคนอ่า อืม นี่ครับ ถือว่าแจ่มนะถ้าใครอยากได้เกมรุกหนึ่งร้อยนะครับถ้าไม่อัพแบบอะไรนะครับก็ใช้โค้ชอโมรินได้นะครับแต่ว่าในเกมนี้ผมจะใช้เป็นสไตล์ long ball counter นะครับโค้ชอาร์เตต้านะครับทุกคน ก็จะได้ นะครับในเรื่อง speed นะครับอ่ะ จับลงเล่นหน้าเป้าแบบนี้กับหน้าสามสไตล์ long ball counter แบบนี้ครับทุกคน จะเป็นยังไงครับทุกคนไปดูในเกมแบบลง rank แบบตึงๆกันเลยครับ นี่นะครับผมก็สุ่ม rank มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเช็คความพร้อมความฟิตของนักเตะกันก่อนเลยครับทุกคนนี่ก็ถือว่าฟิตเต็มถังอยู่แล้วครับสำหรับดร็อกบานะครับเป็น epic ฟรีอีกหนึ่งตัวนะครับทุกคนผมว่า ค่อนข้างดีเลยนะเอามาจะเล่นเป็นหน้าคู่แบบนี้ผมว่าก็เหมาะนะเพราะว่ามีทั้งความแข็งนะครับยิงคมมงดีนะครับอีกหนึ่งตัวใช้เป็นตัวความเร็วแบบนี้ครับทุกคนผมว่าโอ้โหแจ่มแน่นอนแต่ว่าในเกมนี้ห้ามพลาดนะ ร็อกบายิงนะครับจนคู่แข่งต้องขอร้องกดออกครับทุกคน มาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงครับลุ้นกันแรงครับตึงๆมาแบบนี้เขามาอีกแล้วซาร่าครับให้เอ็มบัปเป้แทงมาแบบนี้คูรูสกี้ครับ ยิงมาติดบล็อกอยู่เปิดมาเอเซ่เข้ามือดีได้ครับ เอาบอลมาครับให้กับเมซี่ ลูปินิเก้บนให้มาที่อลองโซ่ครับ ให้ล็อกบาล็อกบาจับแล้วก็จ่ายมาครับไม่ต้องเล่นให้ยากนะครับสำหรับล็อกบาจ่ายมาจังหวะนี้แล้วก็ได้ได้ยิงโดนแซะแต่ว่ายังไม่ล้มครับเข้าทางอลองโซ่ให้กับล็อกบาจับเป็นจังหวะแล้วก็ยิงครับเรียบร้อยครับทุกคนโอ้โหดูครับนี่ครับ โดนเข้ามาแบบนี้แล้วก็พลิกนิดเดียวก็ยิงได้เลยนะครับ มีทั้งความใหญ่นะครับความแข็งนะครับ ยิงดีนะครับจบสกอร์คมนะแล้วก็ยิงแรงด้วยครับเข้ามาเหมือนกัน นี่ครับ คาฟูซินวาครับ ซินวายังไงจ่ายมาไม่ดีติดโรดี้ครับ เอ็มปาเป้จ่ายมาติด รายการเหมือนกันดักได้ โยนครับ ล็อกบาล็อกบาให้กับลุมมินิเก้ครับ ลุมมินิเก้ให้กับล็อกบาล็อกบาจับแล้วก็ยิงครับโดนแซะแต่ว่าแบบนี้ครับดูครับโอ้โห แข็งซะเหลือเกินครับทุกคนสำหรับล็อกบาจังหวะนี้ โอ้โหเอาไม่ลงจริงๆครับ เหมือนจะล้มเลยนะครับดูครับ ลูมินิเก้ครับให้มาตามซ่องแบบนี้ครับแล้วก็ยิงครับไม่ล้มครับ ทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับโอ้โหเสียหลักไปเลยนะ แต่ว่ามาเก็บตกจังหวะสองได้นะครับก็สัดเข้าไปครับลุ้นแฮตทริกตั้งแต่ ยี่สิบวินาทีแรกเลยสำหรับล็อกบาร์ครับ มาลินี่ครับ ซินวา ใครที่เปิดได้เร็วนะครับผมว่าคุ้มแน่นอนครับ นี่ครับเล่นง่ายๆครับ ถ้าจ่ายให้ก็พักหนึ่งจังหวะออกให้เพื่อนง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีความเร็วนะครับความคล่องตัวอยู่แล้วนะไม่ใช่สายลากเลี้ยงนะครับเป็นสายจบสกอร์ซะมากกว่า มองหาล็อกบาร์เปิดมาจังหวะนี้โขกไว้ได้ครับ ลากาด สลา คูลูซิฟกี้บนบนเจอครับคอต้าคูต้า อย่างได้ครับลูมินิเก้ล็อกบาร์ล็อกบาร์จับแล้วก็ได้ยิงจังหวะนี้ ยังปัดเอาไว้ได้ครับ ซีแมน ไลกัด ให้มา โยนครับให้กับเมสซี่ล็อกบาร์จับบนแล้วก็ยิงเองจังหวะนี้ ออกหลังไปครับได้ลุ้นอีกแล้วครับทุกคนโอ้โหมีแต่ล็อกบาร์ยิงคนเดียวนะครับเน้นๆไปแล้ว
Porque sabemos que los goles
ซีแมนครับเบอร์ยาวมา เราเก็บได้เลยครับ โยนครับ ให้มาที่คาฟูครับเมสซี่ ให้มาที่ล็อกบาร์ครับคืนมาแล้วก็แทงคืนล็อกบาร์ล็อกบาร์จับแล้วก็ยิงจังหวะนี้อื้อหือซัดเต็มข้อครับจนสามเหลี่ยมครับทุกคน ยังได้ไหมเก็บได้ไหมอื้อหือล้มไปแล้วครับจังหวะนี้ลุกลุกลุกค่อนข้างช้าครับสังเกตโอ้โหลุกช้านะ อือหือ ข้อเสียนะครับก็ลุกช้านะเพราะว่าค่อนข้างจะตัวใหญ่ มาแฮตทริกไหม อือหือเมสซี่ครับชนไม่ลงเหมือนกัน ให้มาที่ล็อกบาร์จับแล้วก็โยกมาแบบนี้ยิงเรียบร้อยครับแฮตทริกจนได้ครับดูครับง่ายๆแบบนี้เลยครับนี่ แทงมาปุ๊บจับแล้วก็พลิกวนมาครับ เรียบร้อยครับแฮตทริกครับสำหรับ ล็อกบาร์ครับตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับแต่ว่ายิงจังหวะนี้ไปนะครับทุกคนนาทีที่ สี่สิบสอง แบบนี้ครับทุกคนคู่แข่งก็ กดออกนะครับทุกคนอ่านี่ครับไม่เล่นเลยนะจนถึงศูนย์วิแล้วก็ มาแบบนี้ก็หมุนนะครับทุกคนนี่ แล้วก็เรียบร้อยนะใครที่เปิดได้แล้วนะครับเล่นแล้วเป็นยังไงกันบ้างถูกใจกันหรือเปล่านะครับก็สามารถมาเมนมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับทุกคนนะในคลิปนี้ถือว่าสุดยอดมากๆสำหรับล็อกบาร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด subscribe ให้หน่อยนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ